สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ดูดวงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับ ราศีธาตุไฟ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ก็ต้องบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการเขาเรียกว่าสิ้นสุด หลายสิ่งหลายอย่าง และเป็นการเริ่มต้นอีกหลายสิ่งหลายอย่างในดวงชะตาของท่านเช่นกัน ลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันสักนิดหนึ่งย้อนกลับไปหนึ่งวันครับ สามสิบมีนา นะ สามสิบมีนาก็คือวันที่พระราหูย้ายนะครับ ต้องสองวันสินะ สามสิบมีนาเนี่ยราหูย้ายจากภพอริเข้าสู่ภพปุตตะ นะครับ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆ ดาวราหูเนี่ยอย่าไปมองแค่ว่าโอ้โหมันต้องร้าย มันต้องน่ากลัว ราหูเนี่ยเป็นตัวแทนเรื่องราวของสังคม เพื่อนฝูง นะ งั้นในสังคมเพื่อนฝูงชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมันน่าแปลกเพราะว่าลัคนาราศีธนูตัวเองเป็นดาวพฤหัส นะชอบศึกษาใฝ่รู้ใฝ่ดีมีคุณธรรมชอบเรียนนะสนใจในเรื่องการเรียน แต่ว่าในกลุ่มสังคมเพื่อนฝูงเนี่ย ตัวแทนของเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของราหู ก็จะมีเขาเรียกว่าแหมบางทีเรียนมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีคลายเครียดกันบ้างนะก็พอไปคลายเครียดปุ๊บเนี่ยอะไรที่มันคลายเครียดได้บ้างก็เรื่องของความเฮฮาปาร์ตี้ อ่าทีนี้ดาวสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยเข้าสู่อะไรภพปุตตะสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ นะครับ ก็เรียกว่าจะต้องมันมีการเริ่มใหม่ของเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจน นะใหม่นี่เรื่องอะไรการทำงาน เพื่อนร่วมงานงานใหม่สิ่งใหม่ๆนะครับจะเข้ามาในชีวิตเรียกว่ามากันแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว นะครับอันนี้คืออิทธิพลของราหูเข้าย้ายสู่ภพปุตตะ คือโชคดีของชาวลัคนาราศีธนูที่ราหูเนี่ยในพื้นดวงชะตาเดิมไม่ใช่ดาวร้าย ไม่ใช่ดาวภพร้ายเป็นดาวภพเพื่อนฝูงสังคม สิ่งใหม่ๆเจอในสิ่งใหม่ๆก็มีโอกาสดีนะครับความสนุกสนานตื่นเต้นชีวิตจะน่าตื่นเต้นขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อ่าวันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนนะครับดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภ ดาวเจ้าเรือนอรินะอริด้วยลาภะด้วยพูดง่ายๆลัคนาราศีธนูเนี่ย เวลาจะได้โชคได้ลาภกับเขาเนี่ยแหมมันก็เขาเรียกว่าต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นเขานิดนึงเพราะว่าดาวศุกร์เป็นทั้งภพอริ อุปสรรค แล้วก็เป็นภพลาภะด้วยพูดง่ายจะสำเร็จได้จะโชคดีได้ ต้องทำต้องแก้ปัญหานะครับนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่หนึ่งเมษาเลยครับ ได้ตำแหน่ง ณระอุดมเกณฑ์นะณระคือโสโลวุฒโธชีโวสุโกรเล่าเนี่ย สหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา อุดมแปลว่ามากโชคลาภอุดมนะอุดมเกณฑ์นะดาวศุกร์ก็คือได้เรียกว่ามีโชคมีลาภค่อนข้างดีเลยมีโอกาสในเรื่องของการเสี่ยงโชคพอลุ้นได้กับเขาเหมือนกันนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยดาวอังคารก็เข้ามาด้วยนะอังคารจะย้ายตามมาวันที่เจ็ดเมษายนนะครับแต่เดี๋ยวยังมีอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพุธสำคัญเพราะดาวพุธเป็นดาวการงาน ดาวพุธเป็นดาวคู่ครองเห็นไหมดาวการงานก็เข้าสู่ภพปุตตะ วันที่สี่เมษายน เข้าภพปุตตะ สิ่งใหม่ๆงานไปเจอกับสิ่งใหม่ๆไม่ได้หมายความว่าจะต้องเปลี่ยนงานใหม่เสมอไปบางทีก็อาจจะมีตำแหน่งใหม่ หน้าที่หรือเปลี่ยน โยกย้าย หน้าที่เฉยๆนะครับคือยังไม่ได้มีเกณฑ์การแบบเขาเรียกว่าเดินทางไกลหรืออะไรอย่างหรือว่าย้ายแบบย้ายข้ามหน่วยงานย้ายข้ามจังหวัดลักษณะนี้นะจะเป็นลักษณะว่าปรับเปลี่ยนหน้าที่นะ อันนี้อยู่ฝ่ายบัญชีไปอยู่ฝ่ายการเงินอยู่ฝ่ายการเงินไปอยู่ฝ่ายบัญชีอย่างเงี้ยสลับหน้าที่หรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งเล็กๆภายในแผนกภายในหน่วยงานแต่ลักษณะจะได้รับงานใหม่ เพราะว่าดาวการงานเข้าสู่เรือนปุตตะนะซึ่งปุตตะไม่ใช่แค่แปลว่าสิ่งใหม่ๆอย่างเดียวก็หมายถึงความความเพลิดเพลินความสนุกสนาน มีบุตรบริวารนะก็เรียกว่ามีโอกาสดีในเรื่องของความก้าวหน้าเพราะมันเหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่า บริวารเข้ามามีลูกน้องเข้ามามาช่วยนะจากที่เราเป็นลูกน้องเขาจากที่เราเคยเป็นพนักงานเป็นข้าราชการชั้นปฏิบัติ บางคนเนี่ยลัคนาธนูเนี่ยกำลังเรียกว่าดวงดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ฉะนั้นมีโอกาสครับจากผู้ปฏิบัติงานเริ่มได้เป็นหัวหน้าเริ่มได้เป็นเขาเรียกว่ามีลูกน้องเข้ามาต่างๆนานาก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองที่ดีแต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะว่าราหูมันก็เข้ามาด้วยราหูอย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาวร้ายอะไรแต่ความวุ่นวายด้วยความเป็นราหูเนี่ยมันเกิดกับสิ่งใหม่ๆเกิดกับเขาเรียกว่าลูกน้องของเราบริวารของเรารวมทั้งท่านที่มีบุตรหลาน ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีขยายตรงนี้ ตอนท้ายคลิปนะเพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น อ่ะ วันที่เจ็ด ดาวอังคารย้ายตามมาครับ อังคารกับศุกร์นี่ อังคารเป็นดาวธาตุลมนะครับย้ายเข้าราศีกุมธาตุลมมีตำแหน่งเป็นอุจจพิมุขนะครับดาวศุกร์ ย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นคู่มิตรกันแล้วดาวศุกร์ก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วย นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีใช่ไหม และอย่างเงี้ยราหูอยู่เรือนอังคารอังคารมาอยู่เรือนราหูสลับเรือนเกษตรกันแสดงว่าสิ่งใหม่ๆการเดินทางสังคมเพื่อนฝูงตำแหน่งใหม่หน้าที่ใหม่ เป็นไปด้วยความมั่นคงเป็นไปด้วยความอาจจะวุ่นวายแต่สุดท้ายมันจะต้องเรียบร้อยนะแรกๆมันต้องวุ่นวายแน่นอน นึกสภาพว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติงานอ่ะเป็นข้าราชการระดับปฏิบัติงานนะหรืออาจจะเป็นลูกจ้างในหน่วยงานอย่างเงี้ย พอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบบรรจุได้ คิดว่าเริ่มต้นเนี่ยมันต้องง่ายหรือยาก มันต้องยากแน่นอนระเบียบอะไรต่างๆนะรวมทั้งพนักงานบริษัทด้วย นะจากที่เป็นเอาท์ซอร์สจากที่เป็นจ้างชั่วคราวจากที่เป็นเขาเรียกว่าทดลองงานเทรนนีอะไรต่างๆนานา ขยับเป็นพนักงานประจำจากพนักงานขยับเป็นหัวหน้าหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่าย การปรับตัวตรงนี้นั่นแหละครับที่สำคัญ นะครับซึ่งทิศทางลัคนาราศีธนู ค่อนข้างเยอะ เท่าที่เห็นมาก็หลายคนหลายท่าน ที่ลักษณะหน้าที่การงานนี่กำลังก้าวหน้ามั่นคงแล้วมีทิศทางที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะอันนี้ดูจากดวงดาวแล้วก็สังเกตจาก คนรอบข้างที่เป็นลัคนาราศีธนูที่รู้จักที่เคยดูดวงด้วยกันมาอะไรต่างๆนานา มีทิศทางเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เหนื่อยหน่อยปรับตัวใช่ไหมหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้แล้วแต่คนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นการเดินทางไกลเป็นระยะใกล้ๆเป็นการปรับเปลี่ยนเท่านั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะก็คือแน่นอนละมันไม่ง่ายแต่มันจะสำเร็จนะแล้วก็ ไม่มีอะไรในชีวิตที่ได้มาโดยที่เราไม่ได้แลก เราไม่ได้ทุ่มเทนะครับขอให้มันดีขอให้มันก้าวหน้าต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะไม่ห่วงเลยครับดาวเสาร์เป็นเกษตรยาวครับนะเรื่องเงินเนี่ยมีความมั่นคงนะธนูเพียงแต่ว่าย้ำไปหลายคลิปย้ำไปทุกครั้งว่าการเงินของลัคนาราศีธนูมันจะไม่หวือหวา เพราะเป็นดาวเสาร์ ดาวการเงินของท่านคือดาวพระเสาร์หนักแน่นมั่นคงมาแบบเรื่อยๆมาแบบไม่รู้สึก <laughs> เขาเรียกว่าไม่ไม่รู้สึกตัวเลยว่าเรารวยแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอนับไปนับมาไม่เบาครับเป็นลักษณะนี้นะลัคนาราศีธนูบางทีได้เงินมาซื้อนู่นซื้อนี่เก็บสะสมไว้บางทีมันกลายเป็นของมีค่าในภายหลังเนี่ยลักษณะการเงินของท่านมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไม่ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นเข้าใจไหม บางคนได้มาได้เงินมาเก็บเก็บเก็บได้มาครบอ่ะไปซื้อ สมบัติชิ้นใหญ่ๆไปซื้อบ้านไปซื้อที่ดินไปซื้ออะไรเก็บไว้เก็บไว้นี่แหละแล้วพอถึงจังหวะดี ราคามันขึ้นเป็นทรัพย์สินสมบัติที่เขาเรียกว่าหนักแน่นและมั่นคงยาวนานครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูดีไหมนะชอบเดี๋ยวนี้ชอบนะอ่ะ ไฮไลท์ เมษายนดาวพฤหัสครับดาวประจำตัวของท่านเอง นะโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีอ่าตัวเองก็มั่นคงนะครับตัวเองก็มั่นคง แล้วดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนไหนเรือนราศีมีนภพที่สี่ ภพพันธุ หลักทรัพย์ ที่ดินอสังหาเนี่ยเห็นไหมเกิดมาแล้วเรื่องเงินทองเนี่ยตอนนี้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ครอบครองเพราะอะไรเพราะตัวเองอ่ะกำลังไปหา นะตัวเองกำลังไปหาท่านที่เล็งๆเรื่องรถใหม่บ้านใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้ไอ้เรื่องการเงินเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะ บางทีแหมมันไม่มีเงินก้อนไม่มีอะไรจะไปหาจากไหนไปอะไรเดี๋ยวมันจะมีทางเองล่ะครับ นะเพราะว่าตัวเองไปอยู่ในภพพันธุ นะ มันไม่มีทางที่จะได้มาฟรีๆนะอยู่ๆใครนอกจากคนที่มีดวงเกณฑ์เรื่องของมีมรดกอยู่แล้วหรืออะไรก็ได้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะที่จะได้รับมรดก อ่าเป็นที่ดินเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนใครที่บอกมรดกก็ไม่มี อ่ารายได้ก็ประมาณนึงนะแล้วจะไปมีบ้านใหม่รถใหม่ได้ยังไง เอาเป็นว่ามันจะมีหนทาง นะเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเข้าไปสู่ภพพันธุตัวเองอะไปหาไม่ใช่ดาวพันธุมาหาเข้าใจไหมถ้าดาวพฤหัสอยู่ตรงเนี้ยนั่นอะมีโอกาส นะ แต่ตรงเนี้ยดาวพฤหัสถ้าย้อนกลับไปย้อนย้อนกลับไปเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย ใช่ไหมเพราะตอนนั้นดาวพฤหัสทับลักษณ์เห็นไหมดาวเจ้าเรือนพันธุมันทับลักษณ์ดาวตัวเองก็มีความมั่นคงตอนนั้นมันก็ถือว่าดี แต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราอ่ะจะต้องไปหา นะใครที่แบบใครที่กำลังแบบ มันอยากมีกับเขาบ้างมีบ้านมีรถมีเอออะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันคือไม่ได้ไปอวดใครเขาหรอกแต่มันจะเป็นลักษณะของการเขาเรียกว่า มีไว้เพื่อความอุ่นใจเพื่อความมั่นคงในชีวิตนะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยใช่ไหมไม่รู้ว่าเศรษฐกิจภายหน้ามันจะอะไรเป็นยังไงเนี่ยเอ้ยมีบ้านเป็นของตัวเองไว้มีรถไว้ใช้ทำงาน มันอุ่นใจ พยายามนะครับนี่กรณีของคนที่มองไม่เห็นเลยนะหนทางนะแต่คนที่เขาเขามีเขาเรียกว่ามีอ่ามันมีมีหนทางอยู่แล้วเนี่ยท่านก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ยากจนเกินไปถูกไหมมันก็ไม่ยากจนเกินไปเดี๋ยวตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเดี๋ยวหาหนทางเดี๋ยวก็ได้มาถ้าอยากจะได้ นะส่วนท่านที่ยังแบบเอ๊ะมันจะมันจะมาได้ยังไงอาจารย์ นะเงินเดือนมันก็ไม่ได้มันก็เท่ากันทุกเดือนนะเงินเก็บก็พอประมาณหนี้สินก็ยังมีอยู่นะ มันก็จะมีโอกาสเข้ามาละครับนะเพียงแต่ตัวท่านเอง ก็ต้อง เขาเรียกว่ามีมีความพยายามไขว่คว้า บางที เนื่องด้วยเป็นดาวพฤหัส ก็อาจจะมีในมีเขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ที่เมตตา แนะนำให้เอาเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม อ่ะผ่อนถูกๆไม่ต้องดาวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นขายต่อมือต่อมือผู้ใหญ่เมตตา ให้ ขายให้ในแบบถูกๆขายให้ในแบบที่ว่าอ่ะผ่อนระยะยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้เครดิต เนี่ยมันก็มีหลายหนทางหลายช่องทางแต่ขอให้ท่านน่ะมุ่งมั่นตั้งใจ นะแต่อย่าไปทำในสิ่งที่ผิด ไม่ใช่ว่าเอาหาวิธีการรวยทางลัดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับแต่เป็นลักษณะเนี่ยเดี๋ยวมันต้องมาเองนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะครับมันมีโอกาสครับแต่มันไม่ใช่มาแบบยกให้เลยเซ็นให้ อย่างนั้นไม่ใช่นะมันก็ต้องมีเขาเรียกว่ามันก็ต้องมีความพยายามของเราด้วยนะเช่นแหมมัน อย่างที่บอกอ่ะมันมาได้หลายรูปแบบถูกไหมผู้ใหญ่อาจจะอ่ะ ให้อยู่ไปก่อนแล้ว มันมีหลายวิธีนะในเรื่องของเกี่ยวกับการซื้อการเช่าซื้ออะไรอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูแยกแยะกันไปแต่ละท่านแต่ละบุคคลแล้วกันนะแต่เอาเป็นว่าดวงดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับรถยนต์ยวดยานพาหนะแล้วก็ครอบครัวก็จะมั่นคงครับอ่าถือว่าดีนะลัคนาราศีธนูอ่าทีนี้ จุดที่อาจจะต้องระวังนะอันเนี้ยบอกไว้เลยนะผมพูดทุกราศีไปดูคลิปได้ของดวงเดือนเมษายนเนี่ย คือมันจะเกิดปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์ที่หนึ่งก็คือพระอาทิตย์ย้ายเข้าราศีเมษอันนี้แน่นอนสงกรานต์ครับ เรียกให้เต็มๆคือมหาสงกรานต์เพราะคำว่าสงกรานต์แปลว่าพระอาทิตย์ย้ายราศี นั้นสงกรานต์เนี่ยทุกเดือนอ่ะเพราะว่าพระอาทิตย์ต้องย้ายทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับสามสิบวันย้ายราศีสามสิบวันย้ายราศีสามสิบวันย้ายราศีนะครับ พระอาทิตย์เข้าราศีเมษเราจะเรียกว่ามหาสงกรานต์ ย้ายใหญ่ สงกรานต์ครั้งนี้พระอาทิตย์ย้ายเข้าวันที่สิบสี่เมษายนนะตอนประมาณเก้าโมงกว่าเก้าโมงปลายๆแล้ว นางสงกรานต์ก็ต้องลืมตามาละมันมันเก้าโมงอ่ะคงไม่หลับตามาแน่นอนนะแล้วก็คงจะยืนมาด้วยเพราะว่าเพิ่งตื่นนะอ่ะเดี๋ยวจะทำคลิปสงกรานต์ให้รับชมรับฟังเพราะว่าคำทำนายของสงกรานต์ก็สนุกสนานนะเออข้าวน้ำจะเป็นยังไงลมจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยฝนมันจะตกเท่าไหร่เงี้ย เดี๋ยวจะเอามาเล่ากันแบบสนุกสนุกนะก็ลองติดตามกันแล้วกันนะนางสงกรานต์อริยาบถมาแบบนี้จะทายว่าอะไรอะไรเงี้ยนางสงกรานต์กินอะไรอะไรเงี้ยนะนะอ่ะ พระอาทิตย์ย้ายเข้ามาสิบสี่เมษายนครับวันที่สิบหกเมษายนพระจันทร์อยู่ที่ราศีตุลนะ พระอาทิตย์อยู่นี่พระจันทร์อยู่นี่ เท่ากับพระจันทร์เต็มดวงนะเพราะว่าพระจันทร์เนี่ย ห่างจากอาทิตย์เล็งตรงกันแบบนี้พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ราหูอยู่ตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าจะเกิดจันทรุปราคา จันทรุปราคาแบบไหนแบบเต็มดวงครับ นะครับแบบเต็มดวงครับ เห็นตอนไหนกลางคืนนะเพราะเนี่ย พระจันทร์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นพระจันทร์ไม่ขึ้นพระอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้นอ่าพอพระจันทร์ขึ้นเพราะมันอยู่ตรงข้ามกันไงพออยู่ตรงข้ามกันราหูมันบังไว้ก็เรียบร้อยครับเกิดจันทรุปราคา ทีนี้มันจะมันในเรื่องของจันทรุปราคาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มันก็คือเรื่องของดาราศาสตร์อ่ะใช่ไหมก็คือเงาของโลกนะ บังดวงจันทร์นะบังแสงอาทิตย์นะมันก็ทำให้เกิดมุมซ้อนซึ่งอย่างเงี้ยเราเรียกเราก็กำหนดว่าเป็นจุดเรียกว่าจุด ราหูหรือโหนดนะ โหนดก็คือเงาบังเส้นตัดนั่นแหละนะครับทีนี้เมื่อเราเจอราหูปุ๊บเราก็คำนวณว่าราหูมันก็มีฤทธิ์มีเดชแล้วมันก็ย้ายได้ด้วยอ่ามันก็เป็นลักษณะนี้นะครับก็เป็นการคำนวณเป็นเรื่องของหลักวิชาการคำนวณลึกๆของทางโหราศาสตร์นะอ่าว่าคำนวณยังไงราหูทำไมมันถึงเดินสวนกันแล้วทำไมมันถึงหนึ่งปีครึ่งย้ายราศีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการคำนวณเราฟังแค่ว่ามันจะดีไม่ดีก็พอนะครับอ่ะพระจันทร์เต็มดวงพระอาทิตย์เล็งพระจันทร์ราหูอยู่นี่เกิดจันทร์ดับครับเกิดเกิดเขาเรียกว่า ราหูเงาบังดวงจันทร์ ปรากฏการณ์ธรรมชาติและเป็นวิทยาศาสตร์ ส่วนในเรื่องโหราศาสตร์ก็ต้องบอกครับว่ามันไม่ดีนะครับมันไม่ดีมันเกิดเรื่องอะไรก็คือเรื่องของบุตรบริวารเกิดเรื่องของลาภะ ท่านที่มีบุตรหลานระมัดระวังดูแลนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันไม่ใช่เรื่องของที่ว่าจะต้อง อ่ากลัวซะจนไม่ทำอะไรอยากไปกลัวราหูอะไรขนาดนั้นนะครับ ระมัดระวังแค่ ดูท่านไม่มีเวลาดูก็ต้องดูนะเรื่องน้ำไฟ ใช่ไหมเด็กเล่นเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวนี้บางทีก็ เรียกว่าปล่อยบุตรหลานไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันน่าห่วงเหมือนกันนะครับ ดูข่าวไหมที่ผ่านมาเห็นไหม มีสุนัขวิ่งเข้ามาในบ้านอ่ะเออ พิษบูอ่ะที่ดูเลยแล้วเด็กเล็กๆมันหมอยมันเห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะอ่ะเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระมัดระวังให้ดีแล้วกันนะ เพียงแต่ว่าอย่าไปกลัวจนจนแบบโอ้โหไม่ไปไหนไม่อะไรนะเพียงแต่ว่าช่วงสิบหกเมษาจะเป็นช่วง พักผ่อนหย่อนใจอาจจะไปเที่ยวไปอะไรก็ระมัดระวังใช่ไหมไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยนะเรื่องการเล่นน้องเล่นน้ำนะครับอ่าแล้วก็เรื่องอ่าไปภูเขาก็เรื่องระวังไปตามสถานที่ไหนๆก็ตามให้ระวังแล้วก็โดยเฉพาะกลางค่ำกลางคืนเพราะมันเกิดตอนกลางคืนนะจันทรุปราคา ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็จะไปที่อโคจรนะ สงกรานต์แล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนสนุกสนานนะอย่าอย่าไปตืดมากนะ <laughs> ตืดตืดมากนะบางทีมันอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรได้นะระมัดระวังไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการปาร์ตี้นะ hang out ทั้งหลายนะครับอ่ะระมัดระวังพอวันที่สามสิบครับนะ พระจันทร์ก็เดินนะสองวันครึ่งสองวันครึ่งจนถึงวันที่สามสิบเมษายนเนี่ยพระจันทร์มาอยู่นี่ มาอยู่ร่วมกับอาทิตย์ อ่าอันเนี้ยพระจันทร์อยู่ตรงนี้จันทร์เพ็ญใช่ไหมพอพระจันทร์มาอยู่ตรงนี้จันทร์ดับครับจันทร์ดับราหูอยู่ตรงนี้เกิดอะไร สุริยุปราคาครับมาอีกแล้วนะครั้งนี้จันทรุปราคาใช่ไหมคราวนี้สุริยุปราคาครับเกิดเดือนเดียวกันเลย สนุกสนานแน่นอนนะจันทร์ดับนะพอจันทร์ดับนี่ก็คือสุริยุปราคานะฟังดูขัดขัด แต่เนี่ยก็คือพูดง่ายเงาของพระจันทร์มันมาบังอ่ะ มันมาบังดวงอาทิตย์ นะมาบังดวงอาทิตย์ฉะนั้นก็มันซ้อนกันนะครับพอมันซ้อนกันก็เกิดเงากันขึ้นคราวนี้ก็เกิดกลางวันครับ นะเพราะอะไรเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระจันทร์ขึ้นอยู่ด้วยกันไงนะเช้ามาเนี่ยเช้าเช้าที่ราศีเมษก็หมายถึงหกโมงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีเมษพระจันทร์ก็ขึ้นตามเนี่ยเพราะพระจันทร์อยู่ตรงเนี้ยพอขึ้นตามก็ ล้อกันไปล้อกันไปล้อกันไปพอไปเจอราหูเข้าก็เกิดเงาขึ้นมาทันทีก็ ราหูอมอาทิตย์ สุริยะปราคานะครับ อันนี้ก็ระมัดระวังอีกวันหนึ่งสามสิบเมษายนนะ ก็อย่างที่บอกไม่ได้ว่าต้องระวังถึงขนาดแบบไม่ทำอะไรเลยไม่ไปไหนเลยอยู่บ้านคุมโปงสวดมนต์เลยก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับก็เอาที่สบายใจนะถ้าท่านรู้สึกเอออยากจะมีความเชื่อทางด้านเออศาสนาศาสนาก็ทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระปกติครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับรวมทั้งท่านที่นับถือศาสนาอื่นใด ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนให้ถูกหลักให้ตามศาสนาของท่านนะครับเป็นกุศลความดีงามเป็นเรื่องของสากลไม่จำกัดว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะก็ถือว่าอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเชื่อนะครับก็ เอามาเตือนกันในหลักโหราศาสตร์ว่าอ่ะ ระวังได้ก็ให้ระวังแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดเรื่องร้ายเรื่องอะไรนะมันจะเกิดเรื่องอะไรก็เกิดในเรือนปุตตะก็ไม่พ้นบุตรหลานบริวารบางท่านอาจจะวุ่นวายในเรื่องการบริหารงานเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูก็มีลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมจากเคยเป็นลูกน้องอ่ะอยู่ๆเป็นหัวหน้าได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาและพวกที่เคย เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเราไปเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยเอามันก็มีปัญหาสินะก็ต้องระมัดระวังนะระมัดระวังบริหารจัดการให้ดีบริหารความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่าราหูเนี่ยมันเป็นดาวเพื่อน ดาวสังคมเพื่อนฝูงมันเข้าเรือนปุตตะ นะปุตตะก็คือกลายเป็นบริวารแล้ว บริหารให้ดีแล้วกันนะแต่ว่าทิศทาง ความก้าวหน้าตำแหน่ง ถือว่าดีครับเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาธนูดีมากนะครับอ่ะเมษาถือว่าเป็นเดือนที่เปลี่ยนบทบาทจบบทบาทหนึ่งเริ่มต้นบทบาทใหม่ขอให้โชคดี ดังคำทำนายนะครับอะไรอะไรร้ายๆที่มันว่าจะไม่ดีก็ให้ระมัดระวังนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ